ถ่ายบรรยากาศหาแลงให้เบิ่ง เข้าสวนป่าอีกเหมือน เฮ็ดอะไรทำไมเป็นที่ในโทรศัพท์ก็สบายพี่น้อง แต่ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็เฮ็ด สู้อย่างเดียว เกณฑ์นี้ยังเพิ่นบ่กฎก็บ่ผิด อีหยังก็บ่ผิด เฮาได้แฮ่ๆเด้อเพี้ยนๆ ยายนงก็ตักน้ำหดให้ จะหดเป็นอ่างบะ มาตันไว้อย่างนี้ จ้า ได้จริงๆ เราบ่เฮ็ด เฮาบ่เฮ็ดผิดเกณฑ์ผิด ถ่ายบรรยากาศหาแลงให้เบิ่ง เข้าสวนป่าอีกเหมือน คาวาคาโด หลายมื้อแล้วบ่ได้เข้าหด วันนี้ก็จะไปเหมือนเดิม ความอดทน ทำงานที่ตรงนี้นะ ตื่นดึกลุกเช้าอะ คนแก่ลุกแต่ดึก ผู้เมียแล้วก็บ่อยากหลับ สบายดี เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนงเข้า เฮ็ดอะไรทำไมเป็นที่ในโทรศัพท์ก็สบายพี่น้อง แต่ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็เฮ็ดไป ผู้ฉลาดเฉลียวก็บ่มียากจักดีเด้อ มันหาไม่ยาก หาของ เล่นโทรศัพท์แบบเสียเงิน บ่หดไว้ก็บ่ได้ มีความขยัน ความขยันอดทน ดูเขาได้เงินก็ดูไปซื่อๆ บ่ต้องดูโทรศัพท์ซื่อๆ คำว่างานเสริมนี่ก็ มีหลายแบบหลายอย่าง ยากเด้ ยายนงก็เฮ็ดยากคือกัน ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็ได้ ต้นคอปลา โอ้ หวัดดี ขอบคุณหลายๆ ใครที่เข้ามาย้อนหลัง มาชมย้อนหลังให้ก็ขอขอบคุณเด้อ และหน่วยงานทุกระบบ ขอบคุณจ้า มาเป็นปี ยายนงก็เห็นความจริงมาแต่ปีกายนี่ละ แต่ว่าฮัก ก็รอเบิ่งอีก ไปอีกเรื่อยๆ พยายามไป เป็นมองเห็นอนาคตแล้ว ว่าเฮ็ดได้ไปเป็นก็เป็นเงิน ดี เด็กน้อยซุมื้อนี้ เล่นโทรศัพท์นี่ โอ้ย เก่งเลยให้ แต่บ่เล่นห่าง จบ คนเว้านั่นเว้านี่ก็อดทน ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกา ลางเทื่อก็ 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ ลางเทื่อก็บ่ฮอดอาทิตย์ ก็แล้วแต่ความขยัน แล้วก็แล้วแต่บุญช่วยของไผของมัน บุญช่วยมีโอกาสก็ดีไป เล่นสิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์ คือเฮาเฮ็ดเอาตัวเองโลด ยายนงก็หดไว้ สำหรับมื้อนี้ก็ยายนงก็ขอคำว่าสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกท่านและขอบคุณท่าน AI หน้าแล้งก็อย่างนี้แหละ เฮาเฮ็ดเอาโตเองโลด ยายนงก็หดไว้ ได้บ่ตื่นเลิกก็บ่เป็นหยัง ก็แล้วแต่เคไผเคมัน อันพวก เด็กน้อยเสมอ แล้วก็แล้วแต่บุญช่วยของไผของมัน บุญช่วยมีโอกาสก็ดีไป เพื่อนๆใหม่ เพื่อนผู้ติดตามคนใหม่และเพื่อนเก่า ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าฟ้าวท้อ แต่บ่หันเป็นเงินเป็นทองหรอก โอ้ ต้นไม้ต้นไรตายพวก หน้าแล้งก็เป็นนี่เนาะ โลนใบเบิด แล้งก็อย่างนี้แหละจ้า หน้าแล้ง ใบตองแห้งหมดเลย เพื่อนๆใหม่ เพื่อนผู้ติดตามคนใหม่และเพื่อนเก่า ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าฟ้าวท้อ แต่บ่หันเป็นเงินเป็นทองหรอก ยากเด้ ยายนงก็เฮ็ดยากคือกัน ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็ได้ โอ้ ต้นไม้ต้นไรตายพวก หน้าแล้งก็เป็นนี่เนาะ โลนใบเบิด เพื่อนแก่เพื่อนหนุ่มก็เหมือนกัน ผู้บ่แก่ก็สิดี ผู้แก่ก็ดี มันรู้แห้งแล้งขนาดใดเพื่อนๆ มาชมกันหน่อยจ้า มาเห็นเหลียวก็ตอนแก่แล้ว ก็ซ่างมันเนาะเพื่อนๆ จักนอนละ ต้นใหญ่นี่ สายยางก็เกณฑ์อีหยังเพิ่นบ่กฎก็บ่ผิด อีหยังก็บ่ผิด เฮาได้แท้ๆเด้อเพื่อนๆ จ้า ได้จริงๆ เฮาบ่เฮ็ดผิดกฎผิด เฮาก็อยู่ซื่อๆ เฮาก็เฮ็ดงานประจำของเฮาอยู่ เฮาก็เฮ็ด งานเสริมไป มื้อนี้เฮ็ดได้ดี เขาก็บ่ได้ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าคือเฮา เฮาก็บ่ได้ตื่น ดูเขาได้เงินก็ดูไปซื่อๆ เฮาบ่ต้องดูโทรศัพท์ซื่อๆ คนเว้านั่นเว้านี่ก็อดทน ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกา เป็นทองให้ลูกให้หลานเข้ามาในครอบครัวได้ แต่คนแก่นะ อันทุกระบบ ระบบระเบียบที่ส่งมาให้เฮ็ดให้ทำ ความอดทน ทำงานที่ตรงนี้นะ ตื่นดึกลุกเช้า ลางเทื่อก็ 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ ลางเทื่อก็บ่ฮอดอาทิตย์ ก็แล้วแต่ความขยัน เดิม อากาศหนาวหนาวมื้อ